สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป ความคืบหน้าในการรักษานะครับ นี่ครับไก่หนุ่มที่ผมบอกว่า อยู่ในฝูง คลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็หายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยเข้าฝูงแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เช้าแต่เช้าเลย นี่อากาศยังเช้าอยู่ ยังไม่นั่นนะครับ นี่นะครับ ไก่หนุ่มครับไก่หนุ่มนะครับ จับยากมาก นี่ครับ ไก่หนุ่มนะครับ นี่จะทำคลิปไม่ยาวนะครับ เออ ดูแล้วครับ นี่นะครับไก่หนุ่มตัวที่ทำคลิปรอบนั้นนะครับ ไก่หนุ่ม พวกที่ดูที่รักษาก็หน้าเริ่มแดงแล้วโน่นนะครับ ก็แดงแล้ว โอเค ก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับ เพราะว่า อยู่ใน อยู่ใน ในเพจนะครับฝากติดตามด้วย มันก็จะมี อย่างที่เคยรักษาครับนี่ครับ วิชัย แล้วก็จะเป็นสปอนเซอร์สปอนเซอร์ตอนนี้นึงสปอนเซอร์ อาหารหมานะครับ อาหารหมา นะครับ ถ้าที่ถามมาว่าใช้อาหารแมวได้ไหมได้นะครับ ก็ ของผม นะครับ โอเค มีอยู่สี่อย่างนะครับที่ผมใช้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ